สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตำบลหัวนา ดินแดนแห่งการเกษตรก้าวหน้า หัวนาโมเดล
พัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง เมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ตำบลหัวนาแบ่งการปกครองออกเป็นสององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือ หนึ่ง เทศบาลตำบลหัวนา ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปกครองดูแลจำนวน ห้า หมู่บ้าน และองค์การบริหารส่วนตำบลหัวนา ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปกครองดูแลจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน ทั้งสององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีประชากรรวม เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คน บนพื้นที่ เก้าสิบเก้าจุดสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย ไร่ คำว่าหัวนาหมายถึงพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ดินดี น้ำดี เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชนานาชนิด โดยเฉพาะการปลูกข้าวและพืชผักต่างๆ ฉะนั้นการทำนา ทำไร่ ทำสวน จึงเป็นอาชีพหลักที่ประชากรส่วนใหญ่ของที่นี่ใช้ในการทำมาหาเลี้ยงชีพครับ
ตำบลหัวนาของเราได้ถูกเลือกให้เป็นศูนย์สารสนเทศต้นแบบของจังหวัดหนองบัวลำภูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากเรามีความพร้อมในด้านสถานที่ มีความพร้อมในด้านคณะทำงานที่เข้าใจกระบวนการการทำงาน และสามารถนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ
ศูนย์ One Stop Service ประจำเทศบาลตำบลหัวนาแห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีความพร้อมครบครัน เรามีระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ระบบอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูง ที่พร้อมในการทำงานในทุกรูปแบบ มีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมให้บริการพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีครับ
นี่คือที่ทำการศูนย์สารสนเทศประจำตำบลหัวนาของเราครับ
ในการขับเคลื่อนศูนย์สารสนเทศนั้น เรามีคณะทำงานที่แต่งตั้งโดยท่านนายอำเภอเมืองหนองบัวลำภู ซึ่งคณะทำงานมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนกระบวนการต่างๆ ตั้งแต่มีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ข้อมูล การประสานงานกับภาคส่วนต่างๆ เพื่อกำหนดแผนและนโยบายในการแสวงหางบประมาณ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ความเข้าใจในข้อมูลต่างๆ
การที่เราจะตัดสินใจทำโครงการอะไรสักอย่าง โดยเฉพาะโครงการในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือข้อมูลครับ
ข้อมูลที่จะนำมาใช้ต้องเที่ยงตรง ตรงต่อปัญหา ตรงต่อความต้องการ และอยู่พื้นฐานของความเป็นจริง โปรแกรม ซี ไอ เอ หรือโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน เป็นโปรแกรมที่เราได้นำมาวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนำไปใช้ในการกำหนดแผนและนโยบายในการพัฒนาด้านต่างๆ กระบวนการทำงานของโปรแกรม ซี ไอ เอ คือการนำข้อมูลจปท ข้อมูลกชชสองค และข้อมูลทั่วไปของชุมชนมาป้อนเข้าสู่โปรแกรม แล้วประมวลผลออกมา
ครับต่อไปนี้เรามาดูกันครับว่าผลการประมวลผลข้อมูลของตำบลหัวนาเป็นอย่างไร
จากการวิเคราะห์ข้อมูลของโปรแกรม ซี ไอ เอ จะเห็นได้ว่าตำบลหัวนามีประเด็นปัญหาความรุนแรงอยู่สองประเด็นที่จะต้องการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนคืออันดับที่หนึ่งการจัดการความเสี่ยงของชุมชนคิดเป็นร้อยละห้าสิบของพื้นที่อันดับที่สองการจัดการทุนชุมชนคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ของพื้นที่ส่วนประเด็นปัญหาที่เหลือยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ จากคะแนนที่ตกเกณฑ์ของจปท.จะเห็นได้ว่าการดื่มสุราและการสูบบุหรี่เป็นที่มาของปัญหาการจัดการความเสี่ยงของชุมชนกระบวนการแก้ไขปัญหาของเราคือการสร้างการรับรู้การมีส่วนร่วมของประชาชนในการวางแผนและกำหนดนโยบายในการแก้ไขปัญหา ผลสรุปของคณะทำงานคือจะดำเนินนโยบายในการป้องกันมากกว่าการแก้ไขโดยมุ่งเน้นไปยังเด็กและเยาวชนเป็นหลักเพื่อการขับเคลื่อนให้เกิดผลสัมฤทธิ์โดยมีการประสานขอสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาความเสี่ยงชุมชนและการจัดการทุนชุมชนโดยมีการดำเนินการโครงการดังต่อไปนี้ หนึ่ง โครงการกีฬาชุมชนต้านภัยยาเสพติดได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทโครงการก่อสร้างลานกีฬาอเนกประสงค์โดยงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สองล้านห้าแสน บาท สาม ดำเนินโครงการ ทู บี Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดซึ่งส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนกล้าคิดกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้องและห่างไกลจากยาเสพติด สี่ ส่งเสริมกิจกรรมสภาเด็กและเยาวชนให้มีความหลากหลายเช่นการส่งเสริมกิจกรรมด้านดนตรีกีฬาและทักษะด้านการถ่ายภาพเป็นต้น
ก็นับว่าเป็นความโชคดีของสภาเด็กเราที่มีสนามกีฬาที่เป็นมาตรฐานไว้ให้พวกเราเล่นครับ ซึ่งสนามกีฬาแห่งนี้สนับสนุนโดยเทศบาลตำบลหัวนาของเรานั่นเองครับ
ในส่วนของภาคประชาชนเรามีการขับเคลื่อนงานบุญปลอดเหล้าและการพนันโดยการมอบเงินจำนวน สองพัน บาทให้กับสมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการ
สำหรับประเด็นปัญหาที่สองการจัดการทุนชุมชนเรามีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนคือการให้ทุนโดยไม่ให้ทุนแต่เราจะให้ความรู้ที่ถูกต้องและสร้างแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพเพื่อการพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงนั่นเองครับ
โครงการปลูกผักอินทรีย์โพสีสำราญเป็นโครงการที่สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้เข้าร่วมโครงการนอกจากนั้นเรายังได้มีการจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ในด้านการทำเกษตรอินทรีย์เพื่อให้ผู้สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้และนำไปต่อยอดด้านอาชีพและถือว่าเป็นการให้ทุนโดยไม่ให้ทุนนั่นเองครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าบ้านโพสีสำราญทอผ้าโดยการย้อมสีธรรมชาติกลุ่มกะลาไทยบ้านหนองแสงผลิตและแปรรูปกะลาและไม้สักเพื่อการส่งออก
โปรแกรม ซี ไอ เอ ถือเป็นโปรแกรมที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างตรงจุดนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องขอขอบคุณกรมพัฒนาชุมชนที่ได้นำโปรแกรมอันมีประสิทธิภาพนี้มาให้กับทางท้องถิ่นได้นำมาวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็สร้างการรับรู้ของคนในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนต่อไป
โปรแกรม ซี ไอ เอ ถือเป็นโปรแกรมในการวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างแม่นยำ การแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดจะเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน และประชาชนต้องมีส่วนร่วมด้วย ขอบคุณครับ